สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel POPPY IT นะครับ วันนี้ใครนะฮะที่จะเป็นเจ้าบ้านรายต่อไปหรือว่าท่าน StreamYard นะครับ โดยที่เราไม่ต้องส่งลิงก์บ่อยๆนะทำอย่างไรบ้างนะฮะวิธีการตึงลิงก์ตึงลิงก์ยังไงเหมือนปักหมุด เหมือนรีวิวสินค้านะครับประมาณนี้ทำอย่างไรนะครับลำดับแรกเราต้องมีบัญชีของเราด้วยนะ บัญชีช่องของเราที่เราไลฟ์สดนะครับมานี่เลยมาที่ YouTube กันก่อนครับ มาเรียกเริ่มแรกมาที่ YouTube นะครับ มานะครับ มาที่ไลฟ์สดนะเห็นว่าช่องของผมกำลังไลฟ์สดอยู่เห็นไหมครับวิธีการนะฮะทำอย่างไรนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับเอาลบยังไงนะครับ กดเข้าไปนะครับ จิ้มมาที่ทำไมมันลบไม่ได้นะจิ้มมาที่ลิงก์นะลิงก์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับลิงก์นะครับ ไม่ใช่จิ้ม มาจิ้มที่ช่องครับที่เรามาจิ้มที่ช่องเราครับนี่ตรงนี้นะฮะนะที่เราวางลิงก์จิ้มปุ๊บมันจะมีคำว่านำออกตรึงลิงก์นะฮะให้เรากดนะให้เรากดตึงลิงก์นะเห็นไหมฮะกดตรึงนะฮะตรึงข้อความปุ๊บนี่ก็จะเห็นข้อความอย่างนี้นะฮะวิธีการตึงลิงก์ตึงอย่างไรนะฮะเอาไว้ใครที่จะ StreamYard นะครับ หรือว่าใครที่จะเป็นเจ้าบ้าน use voice ในงานต่อไปนะฮะก็ทำแบบนี้ครับไม่ต้องไปส่งลิงก์บ่อยๆเพราะว่าเราก็รอรับแขกอยู่ใช่ไหมรอรับนักร้องเข้าประกวดรอรับคณะกรรมการอยู่นะครับ แบบเนี้ยมันจะดีกว่า สมมุติว่าผมจะขึ้นให้เรากดตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะ นะถ้าเราจะขึ้นให้เรากดตรงลิงก์นี้นะครับเห็นไหม กดเข้าไปนะฮะนี่ฮะมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวผมสลับบัญชีให้ทุกคนดูนะครับว่าสลับยังสลับให้บัญชีให้ดูเลยนะฮะวิธีการสลับยังไงเดี๋ยว ผมสลับแล้วผมจะขึ้นเอาช่องใหญ่ช่องหลักเนี่ยอ่ะโอเค มา ไหนเอ่ย ช่องตัวเอง แป๊บหนึ่ง ไหนล่ะ ไม่เห็นนะแป๊บหนึ่งนี่ มาที่ช่องนี้เลย นี่ครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทุกคนดู เนี่ยมันจะเป็นลิงก์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ นี่จะเป็นลิงก์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถคลิกเข้าได้เลยนะครับผู้เข้าประกวดร้องเพลง หรือคณะกรรมการเราสามารถจิ้มลิงก์นะฮะตรงที่ผมได้เอาให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องส่งลิงก์มาบ่อยๆนะครับ อย่างนี้นะฮะนี่ก็จะเห็นลิงก์ขึ้นมากดเข้ามา นี่ฮะ มาเบราว์เซอร์ Google Chrome โอเค ประมาณนี้ครับทำได้ง่ายๆสไตล์ POPPY IT สาระความรู้เห็นไหมฮะเราก็เข้าไปหน้า StreamYard ได้เลยแบบ ใช้ได้ดีมาก ใช้ดีมากเลยนะครับเวลา เราจะลงนะฮะเวลาเราจะ คลิกลิงก์แบบใช้ง่ายจริงๆนะฮะได้ผลจริงๆ นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ POPPY IT นะฮะ Channel <laughs> ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ